ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ทั้งหมดเลยนะ แล้วตรงนี้เวลาที่เราเดินไปสู่เป้าหมายมันจะมีความสุขปะ เขาจึงบอกว่าให้อยู่กับปัจจุบัน ใส่ใจคนที่ ที่มองเห็นความสำคัญของเรา ไม่ใช่เราไปเห็นความสำคัญของเขานะ วันนี้ผมเลย กลับมา อยู่กับปัจจุบันของผมนะฮะ คือจริงๆแล้วอะที่แยกแยกกันด้วยด้วยดีก่อนหน้านี้นะที่จะแบบ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นจากความเข้าใจผิด ผมกลับมามองที่ตัวเองนะ ผมเป็นคนบอกว่าผมเป็นคน ผมต้องขออภัยด้วยผมเป็นคนบอกผมน้องว่า เราอาจจะต้อง เปลี่ยนเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่ที่อาจจะไปไม่ถึง เพราะว่ามันมีความห่างเกิดขึ้น มันมีการเอาใจใส่กันน้อยลงมันมีการบอกกล่าวกันน้อยลงในบางเรื่อง ซึ่งเหล่านั้นผมถือว่าเป็นคำตอบนะครับ ไม่ต้องบอกว่ารักไม่รักถึงเวลาเอ้ยรักกันแต่งงานกันไม่ใช่ มันคือชีวิตมันคือสิทธิ์ของเขา มันคือสิทธิ์ของเราด้วยเพราะว่าระหว่างเนี้ย ผมอะ ไม่ใช่แค่ผมรอคำตอบจากเขาเขาจะรับผมเป็นแฟนหรือยังนี่คือคำถามที่คนถามมาตลอดว่ารับเป็นแฟนหรือยังทำไมใจแข็งทำไม ขังที่เขาไว้อะไรตรงเนี้ยคือคำบางคำมันไปฝังในใจเขามันทำให้เกิดบาดแผลเป็น toxic ซึ่งผมก็ พยายามเข้าใจเขานะฮะแต่ว่า ที่สุดแล้วผมขอไม่อ่านคอมเมนต์นะผมขอเล่าในมุมผม ที่สุดแล้ว เราต้องอยู่กันสองคน เราจะสร้างครอบครัวกันสองคน แต่ไม่ใช่สองคนของผมอะมันมีลูกชาย ผมไม่สามารถทิ้งลูกชาย ได้จริงๆแล้ว เวลาผมไปไหนกับน้องเนี่ยผมก็ลูกชายผมก็ดู ใช่ผมดูโซเชียลไว้ว่า ทำไมทำไมแต่ ทำไมดูไม่อยู่ตรงนั้นด้วย คือเราเจอมาพร้อมกันไง นะ เขาบอกว่าเออทำไมหนูไม่ได้ไปด้วย ทำไมแบบเออพี่ ป้าป้าไปกับพี่ไม่ชวนหนูอะไรเงี้ย ผมก็ลืมไปว่า เขาคือส่วนหนึ่งของชีวิตเรา มันทำให้ผมต้องตัดสินใจ ดึงเวลากลับมา ให้กับเขาแล้วก็ น้องยังต้องเติบโตแล้วก็มี มีหน้าที่การงานต้องเจอคนอีกเยอะแล้วก็ต้องเรียนรู้มีกลุ่มเพื่อนที่ต้อง ที่พาเขาไปไกลมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ถามอะไรมากผมจะไม่ง้อไม่ใช่การง้อคำตอบของความห่างที่ ที่บอกกล่าวกันน้อยลงว่าไปไหนมาไหน หรือว่า ส่งแค่ความห่วงใยเนี่ยมันเป็นคำตอบอยู่แล้วว่า คืออะไรแล้วก็เป็นทางเลือกด้วย ซึ่งผมว่าเขาเข้าใจผม เราก็เลยไม่พูดกันเท่าไหร่ แต่การที่ไม่ได้บอกคนที่ติดตามเรา เราก็ต้องรับผิดชอบพวกคุณไง อืมเราเราดึงพวกคุณมา อยู่ท่ามกลางความฝัน ที่อาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่ที่มันสำคัญคือชีวิตเรา ก็ต้องบอก เกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะเพราะว่าในระยะ สิบเดือนที่บอก ใครมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธใครก็ได้ถ้า ถ้าเหตุผลนั้นมันฟังขึ้นเราก็ยินดีที่จะรับฟัง เราก็จะยอมรับมันด้วยความหวังดีต่อกันนะ ตอนนี้ด้อมแยกเป็นสองเป็นสามเรื่องต่างๆนานา ซึ่งพวกคุณไม่ได้อยู่ในชีวิตผมไง แต่ผมให้ความสำคัญกับคุณมาก ก็คุณคือส่วนหนึ่งของชีวิตผมและผมคือส่วนเล็กๆในชีวิตคุณซึ่งแบบ บังเอิญมันสำคัญขึ้นมา คุณใส่ใจคุณก็เลยคอมเมนต์คุณก็เลยแบบ ขอบคุณมาก วันนี้ผมอาจจะไม่อ่านคอมเมนต์เลยนะฮะ เพราะผมสายตาไม่ดีผมขอพูดทุกอย่างที่มีอยู่ในใจให้หมด อันนี้ก็ถือว่าเป็นคำแถลงจากจาก ความรู้สึกของผมจริงๆ ผมเป็นตัวร้ายนะ ผมไม่อยากแบบดราม่าให้ใครเห็น เออ แต่ว่า ก็ขอบคุณที่ฟังนะฮะ เนี่ย ผมยังใช้มันนะ น้องเขาซื้อให้ลูกชาย ก็บางทีก็ใส่ไปด้วยกันสองคน ก็ซื้อจากสำเพ็งอ่ะดูดิ มันก็น่ารักดีนะ เราทำสิ่งที่ดีให้กันมากมายกว่าที่พวกคุณคิดนะฮะ เอาตังผม ถูกใส่รูปไว้วันที่ไปรายการคุยแซ่บโชว์ และมีอันนี้อยู่ ผมไม่เคยเอาออกมาและไม่เคยทิ้งผมดูมันตลอดมันเป็นกำลังใจของผมไม่ว่า คุณจะรู้สึกกับผมยังไงก็ตาม แต่ที่จำเป็นที่จะต้อง ชัดเจนในเรื่องของ การแยกเพราะว่า บางทีโอกาสในชีวิตของคนเรามันมาในจังหวะที่ มันยังค้างคาและผมยังอยู่ในโซเชียลที่ น้องเขาไม่สามารถเดินต่อได้นะ เราไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งเขาจะเจอใครที่ที่เหมาะสมและดี ดีพอดีงามแล้วก็ เขาจะรักได้จริงๆโดยไม่ลังเลอ่ะ อืมแล้วผมก็อายุขนาดนี้แล้วสี่สิบเก้า ผมจะอยู่ได้กี่ปีอะคุณ ผมก็เลยขออนุญาต เอาชีวิตที่เหลือเนี่ยกลับมาให้ลูกชายที่กำลังจะโตนะ อืมผมเชื่อว่า เขารักผมจริงๆโดยที่แบบ ไม่ไม่ต้องร้องขอ ผมไม่อายลูกหรอก สมมติว่าเหมือนหนึ่งเขามาดูก็แล้ว ก็ขอบคุณเขาที่เป็นพลังให้ผมอะ เขาก็ปลอบใจว่าแบบว่าเออถ้าไม่มีใครรักป๊าป๊ายังมีหนูนะก็มากอดเลย ก็ขอบคุณลูกมาก แต่ต่อไปนี้ก็จะใช้ชีวิตแบบ แบบคุณพ่อที่ดี ก็จะไม่มีใครแล้วแหละ ผมเข็ดละผมก็ คิดว่า เราคงต้องเหลือชีวิตไว้สำหรับใครบางคนที่ ที่เราไม่ต้องอ่าน ความรู้สึกมากแล้วก็ เหมาะสมแก่เวลา แต่ชาคนแก่กว่าก็คงไม่ใช่นะ คงต้องมีแต่เพื่อนแล้วล่ะเพราะว่า นี่คือ สิ่งที่ดึงผมกลับมา ดูนะ กระดาษแผ่นเล็กๆเนี่ย มันพ่อไง บางทีเราก็ก็มีความสุขจนเราลืมว่าเราเป็นพ่อ ก็เสียใจที่เราเป็นคนรักที่ ที่เหมาะสมและดีงามไม่ได้แต่ว่า เรายังเป็นพ่อที่ดีได้อะ เออผมก็เลยขอกลับ กลับมาเป็นพ่อนะ กลับมาใช้เวลา กับลูกจนกว่าเขาจะไม่ต้องการเราเพราะว่าเด็กผู้ชายเนี่ยแบบ ตอนนี้เจ็ดขวบอีกสองปีสามปี เขาก็ ติดเพื่อนแล้วว่า แต่ก็มีมีพ่ออีกหลายคนที่ที่ลูกสนิทกับเขาจน จนกลายเป็นเพื่อนก็มี ก็คงจะไม่เหงาก็อยากจะให้เขาแบบ ไม่ขาดอะไรนะฮะ ที่ตรงนี้ผมเชื่อว่าน้องเข้าใจ น้องก็ ก่อนหน้านี้เขาก็ห่วงใยเราก็ถามมาตลอดว่า รับลูกหรือยัง นอนดึกนะกินข้าวหรือยัง เสียงเหล่านั้นมันไม่มีนะ ไม่มีแล้ว แต่ก็มีเสียงของเพื่อนข้างบน ที่ยังถามอยู่ก็เป็นห่วงนานๆก็เป็นห่วงกี่เพราะด้วยความบอยของเขานะก็เข้าใจ แต่ไม่ต้องห่วงโอเค ทุกอย่างดี ผมให้เพื่อนผมจะมาช่วยอ่านเมนต์นะผม เทเขาเฉยเลยขอโทษนะฮะ ทุกอย่างมันเป็นมันไม่ได้มีการเตรียมการหรือเตรียมตัวอะไรเพราะว่า ผมไม่อ่านจริง ผมไม่ได้มาเพื่อตอบคำถาม มาเพื่อบอกว่าผม ว่าผมเป็นยังไงแล้วผมจะไปยังไงต่อนะ แล้วก็ ก็ขอให้ชีวิตของ ของเพื่อนผมถือว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันแล้วกันนะครับน้องน้องบุ๊กนะ ดูแลเขาด้วยเขาเป็นผู้หญิงแล้วเขาก็ไม่ใช่คนในวงการบันเทิง เขาไม่รู้หรอกว่าการเข้ามามัน มันมีทั้งความความดีงามทั้งความเสี่ยงการรักษาภาพลักษณ์ ในการที่เราเป็นเป็นเอ่อ brand ambassador เล็กๆหรือว่ารีวิวสินค้า มันมีความรับผิดชอบเรื่องภาพลักษณ์ ในไลฟ์สไตล์ของเราด้วย เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าตอนนี้น้องเรียนรู้แล้วว่ามันมันมันเหนื่อยจริงๆมันมันได้เงินมีรายได้มากขึ้นเป็นที่รักมันเป็นที่ต้องการแต่ว่า เราก็ต้อง ต้องคีปบางอย่างให้มันเหมาะสม ซึ่งน้องก็ทำได้ดีมาโดยตลอด อืมอาจจะเป็น เวลาของการทำงานจริงๆซึ่ง เราเข้าใจกัน เราเข้าใจกันแล้วก็ สำหรับผมก็คงไม่มีใครมาว่าเรื่องแบบ มาสายอะไรอย่างเงี้ยอีกแล้ว เสียงเรานั้นหายไปแล้ว แต่ปกติผมไม่สายนะเออแต่ไม่รู้ พอเจอน้องมันสายอ่ะเพราะว่าผมเคยหลับในอ่ะขับรถเร็วๆแล้วมันก็ ก็หลับในจริงนะแล้วก็ไม่ไม่เคยกลับไกลขับไกลเกินพัทยาพัทยาผมก็ยังต้องพัก รอบสองรอบเพราะว่า ออกซิเจนในเลือดผมต่ำนะฮะ ถ้าไม่เคยอายุห้าสิบคุณไม่รู้หรอก มันเป็นยังไง ใช้ใจแค่ไหน นี่จะเป็นเป็นมุมแล้วก็ภาพที่คุณไม่เคยเห็นจาก จากตัวผมอะนะ นี่ผมก็แข็งแกร่งนะผมแบบไม่ใช่คนอ่อนแอ แล้วก็พยายามควบคุมอารมณ์ด้วยแต่ตอนนี้มัน ไม่ได้ขอโทษด้วย อาจจะมีภาพไม่น่าดูแล้วอาจจะมีคนอัดไลฟ์ด้วยนะฮะ ความรักเป็นเรื่องของคนสองคนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปนี้มันไม่ใช่ความรักเป็นความเข้าใจที่มันยิ่งใหญ่กว่ามันพัฒนาไปแล้ว ไม่ว่าก่อนหน้านี้คนคนนั้นหรือผมจะเคยเป็นใครมาเคยทำอะไรมา มันไม่สำคัญ มันสำคัญที่ว่าวันนี้เราทำอะไรแล้วพรุ่งนี้เราจะเป็นยังไง อยู่กับปัจจุบันให้ได้ แล้วคุณก็จะมองเห็นอนาคต แล้วก็มีความสุขกับ ระหว่างทางให้ได้ เพราะว่าเวลาที่คุณถึงเป้าหมายแล้ว ตลอดเวลาคุณไม่มีความสุขเลย คุณไม่รู้เลยว่าใครรักคุณ คุณไม่รู้แล้วคนที่เชื่อใจอ่ะ ควรจะเชื่อไหม จากครอบครัวเท่านั้นแหละ ผมก็ไม่มีเพื่อนนะผมก็อยากมีเพื่อนเยอะๆเหมือนกันผมก็อยากแบบ ใช้ชีวิตโสดให้สนุกแต่เพื่อนผมก็แก่แก่แล้วไงขอโทษนะถ้าดูอยู่ บางคนก็ทำงานเยอะอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยได้เจอเพื่อนในวงการผมก็ไม่คบเพราะผมแบบผมรู้ว่าผมแบบไลฟ์สไตล์ผมไม่ได้ผมไม่ดื่มแอลกอฮอล์ แล้วผมก็ไม่สามารถไปเที่ยวได้ผมต้องเลี้ยงลูก อืมแตงกวาก็เป็นเป็นซึมเศร้า เขาอยากจะทำทุกอย่างที่เขาเคยทำแต่เขาทำไม่ได้ แต่เขาบอกว่าไม่ต้องห่วงนะ ผู้ชายก็ทำได้ ซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังจะข้ามผ่านมันก็ก็ก็เป็นกำลังใจให้น้อง ถือว่าเป็นน้องคนหนึ่งเป็นเพื่อนคนหนึ่งนะฮะ ผมพูดคนเดียวมาตั้งนานเลย คงต้องจบด้วยพูดคนเดียวนี่แหละนะผมว่า ผมไม่ต้องการให้ใครมาพูดนี่ผมเชิญพี่ต้นนะตัวต้น ตัวต้นเนี่ย เขารู้ทุกเรื่อง แล้วผมก็บอกว่าให้อยู่เคียงข้างน้องเหมือนเดิม เพราะคุณเป็นผู้ชายและน้องเป็นผู้หญิง เราต้องดูแลสุภาพสตรีดูแลความรู้สึกเขาให้เขากลับมาไลฟ์เหมือนเดิมแล้วก็ทุกคนก็ไม่ต้องถามถึงผมเวลาน้องไลฟ์นะ เขาออกจากจักรวาลของผมไปแล้ว แต่ว่า ถ้าอยากโทรมาหรือว่าทักทายมาก็ได้นะผมก็อยู่ที่เดิม มิตรภาพก็มีให้เหมือนเดิมถึงแม้มันจะไม่ ไม่ใช่ในรูปแบบเดิมแล้วก็ตาม ผมจะยังเก็บไว้อยู่นะ ปิงปิง คิดได้แน่นว่า ถ้ามันผ่านช่วงนี้ไปนะฮะแล้วหลินปิงยังไม่ออกจาก Take Me Out หลินปิงก็ อย่าเพิ่งปิดไฟแล้วกันนะ เพราะบางทีอ่ะ เออพี่อาจจะเหมาะกับคนที่แบบ ช่วยพี่ทำงานบ้านได้อะไรเงี้ย พูดเล่นนะเขามีเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ เขาเป็นคนจริงใจคนหนึ่งนะฮะ ผมก็เลยกล้ากล้าที่จะแบบปรึกษาบางเรื่อง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เราห่วงใยแต่ว่า เออก็ได้พลังงานบวกมา ก็ ก็ช่วยกันนะตอนนี้คือด้อมด้อมมันมีการ มีการปรับเปลี่ยนนะฮะ จากเอ่อ เอ่อก้ามปูนะ ก้ามปูเอบุ๊ก พูดถูกหรือเปล่าวะ ก็จะถูกยุบในวันนี้นะครับด้วยด้วยเกิดจากคนที่แบบอวตารเยอะ แล้วก็เข้ามาปั่นป่วนซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะเจตนาอะไร แต่เจตนาเดิมของเราเนี่ยที่ที่คุณคุณทิวคนอะไรก็ตั้งขึ้นมาก็คือแบบ ก็เพื่อเพื่อ support เราให้กำลังใจเรา อืม ก็คงต้องยุบวันนี้นะครับถึงถึงผมถึงต้องมาไลฟ์ขอบคุณ จริงๆผมมาช้าไปอ่ะ อืมผมอยากจะแบบขอบคุณก่อนหน้านี้ พร้อมๆกับน้องวันที่เขายังอยู่ ก็ ขอบคุณนะ ยังไงมันก็คือตัวเราอ่ะ อืมมันคือช่วงเวลาหนึ่งของเราที่แบบ มันก็ลืมไม่ได้หรอก อ๋อแล้วตอนนี้มันก็มี ตอนแรกผมจะปิด TikTok ไปเลยนะ ผมไม่แคร์โซเชียลเท่าไหร่ เมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยเล่นด้วยซ้ำไม่เคยเล่นโพสต์เล่น แต่เวลาแบบมีคนติดตามเขาก็ดีใจเออ มีคนสนใจเราเราก็จะทำสิ่งดีๆให้โลกเห็นเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ว่า พอมัน มันไม่มีไม่มีคนเล่นด้วยผมก็ ดูแล้วมันก็ก็เลยต้องซ่อนเอาไว้ ก็อยากจะปิดเหมือนกันแหละ ปิดแม่งหมดเลย Facebook Instagram Twitter กลับมาใช้ชีวิตแบบ แปดสิบ น่าจะมีความสุขดี เพราะหลายคู่เลิกกันเพราะโซเชียลนะ โดยที่ไม่ได้คุยกันเลยอ่ะอย่างผมคุยกับดาราหลายคน มันกล้าดียังไงมันทำให้ชีวิตคนเป็นแบบนี้ โยนโทรศัพท์ลงส้วมไปเลย ก็ได้นะ แต่เดี๋ยวงานมันหายหมดเนี่ยทำไงใช่ไหมฮะก็ เราไม่ควรจะหนีเราควรจะอยู่กับมันให้ได้เพราะว่า นั่นแหละมันคือ มันคือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้น แต่ว่าขออย่างเดียวอย่าให้เกิดเพราะความเข้าใจผิด เราเคยเข้าใจกันยังไงเราเคยเชื่อใจกันยังไงอยากให้มันเหมือนเดิม แล้วความจริงบางอย่างก็ ก็อย่าเก็บไว้คุยกันได้เลย ทุกคนมีเรื่องที่ไม่อยากบอกนะ ก็ไม่ต้องบอกแต่ถ้าอยากบอกก็บอกถ้าตอนนี้มัน มันถึงขั้นนี้แล้วเราปรึกษากันได้ทุกเรื่องนะครับเราเป็นเพื่อนกัน แต่เราเป็นพี่น้องกันไม่ได้ เพื่อนจะมีระยะที่เหมาะสม พี่น้อง จะมีระยะที่ที่เหมาะสมแต่ว่าต้องตักเตือนกันได้อันนี้เราก็ถ้าอยากจะให้เกียรติกันก็เป็นเพื่อนกัน ก็จะได้ฟังกันบ้างเพราะบางอย่างเนี่ย มันต้องบอกนะมันต้องเตือนจริงๆอืม ด้วยด้วยประสบการณ์ชีวิตของเราเราเราเจออะไรกันมาเยอะมาก เราเจอคนมาเยอะเราเจอการ การทำร้ายทุกรูปแบบทางโซเชียลทางการรีดไถ จากข่าวอะไรเงี้ยก็เจอก็ เราก็มีวิธีให้ผู้ใหญ่จัดการเพราะฉะนั้นพี่เป็นประโยชน์กับ กับประสบประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ต่อหนูมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยากปรึกษาหรือต้องการความช่วยเหลือ อย่าให้คิดถึงที่เป็นคนสุดท้ายมาบอกได้มาปรึกษาได้ เรายังเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน อืม แล้วความรู้สึกที่มัน เคยมากมายอ่ะ ผมเชื่อว่าพอเราห่างมันก็จะค่อยๆลดลงตามเลเวลเหมือนน้ำที่มันร้อนเนี่ย มันก็จะค่อยๆเย็นลงในที่สุดก็ อาจจะเย็นในระดับที่แข็งเป็นแบบน้ำแข็งได้ และไม่กลับมาร้อนอีก ความรักก็เช่นเดียวกัน อืม น้ำที่มันที่มันที่มันหายร้อนแล้วมันก็เป็น มันก็ดื่มกินได้ มีประโยชน์มากกว่าเพราะฉะนั้น มันลดลงแน่นอน พร้อมๆกับความเข้าใจนะฮะ ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะ ผมเป็นคนบอกเลิกเขาเอง เพราะว่าทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดของผมก็คือ เวลาที่ผมเหลืออยู่น้อยแล้วก็ต้องให้ลูกสาว อาจจะบกพร่องในหน้าที่ของคนที่ที่จะเป็นครอบครัวของใครสักคน หรือเขาอาจจะรอไม่ไหว คือเขาจะมีแผนอนาคตที่ชัดเจนมากๆอะไรอย่างเงี้ย จะต้องให้เกียรติความคิดและการตัดสินใจของเขาเพราะทุกคำตอบมันอยู่ในการกระทำ อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องตอบอะไรผมแล้ว ผมเคยบอกรักน้องเขาในรายการใช่ไหม อืม ผมจะบอกให้ว่า เวลาเรารักใครอ่ะไม่ว่าเขาจะเป็นคนยังไงไม่ว่าเขาจะดู ไม่ว่าเขาจะ ดู ไม่เหมาะสมหรืออะไรก็ตามซึ่ง มันมันถูกตัดสินด้วย ด้วยผู้อื่น เออเขาอาจจะแบบดูเด็กดูอะไรจริงๆเราก็เห็นมุมอื่นๆของเขาที่คุณไม่ได้เห็นนะนะ เห็นความ น่านับถือน่าสงสารน่ารัก น่าหมั่นไส้ ที่คุณไม่ได้เห็น และคงไม่ได้เห็นกันทุกคนนะผมก็เป็นคนโชคดีคนหนึ่งที่ได้เห็นแล้วก็ เออเรายอมรับตรงนั้นได้ เราน่าจะไปกันได้แต่ว่าเนี่ยด้วยระยะทางด้วยเวลาเขาต้องมีคนที่ ที่อยู่ใกล้และดูแลเกิดรถเสียขึ้นมา ผมคงไปไม่ทันเหมือนเหมือนครั้งแรกๆนะ อยากเอาอาหารไปผมก็ต้องโทรไปบอกแกร็บ นั่นเป็นแบบนี้ไปตลอด จริงระยะทางสำคัญนะสำหรับการดูแลกัน ผมอยากจะให้เขามาอยู่ใกล้ผมก็ไม่มีเงินที่จะแบบ ที่ทำแบบนั้นได้ หนี้ผมเยอะมากเลย เราก็ยอมรับกันตรงๆนะฮะเวลาแบบมีครอบครัวเราก็พร้อมจะเป็นหนี้ไม่เคยเป็นหนี้มาก่อนในชีวิต แล้วก็ต้องทำงานมากขึ้น คุณเห็นผมนอนไหมอ่ะ ก็คงทำงานน้อยลง ก็ดีครับดีต่อสุขภาพก็ขอบคุณความห่วงใยนะ แล้วก็ ลืมภาพที่ไม่น่าดูนี้ไปซะแต่มันเป็น เป็นของจริงที่สุดแล้วคุณ นะ ขอโทษที่ไม่ได้อ่านสักคอมเมนต์นะฮะ ขอโทษจริงๆขอโทษจริงๆแล้วขอบคุณที่แบบ ฟังผมนะ อย่างน้อยอ่ะผมไม่ได้อ่านแต่คุณก็ได้ฟังผมไง เออแล้วถ้าติดตามกันต่อไปนะฮะเดี๋ยววันนี้ด้อมยุบ ด้อมก้ามปู เอบุ๊กยุบแล้ว มันมีสองห้องอีกสองห้องหนึ่งชื่อว่า ทั้งหมดไม่สนลูกใคร ก็อาจจะโดนยุบไปด้วยเพราะว่ามันมัน connect กันแต่มันจะมีห้องทานตะวัน ทานตะวันนี่เป็นดอกไม้แห่งความความหวังซึ่งเขาเคยให้ผมเป็นดอกไม้ดอกแรก แล้วก็ในในกลุ่มเพื่อนๆเราตอนที่ยังแบบยังไม่แตกเป็นเสียงนะนะก็ เอา ดอกทานตะวันกับกุหลาบมาให้ ใหญ่มากๆก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มทานตะวันไปแล้วซึ่งในนั้น เชื่อว่าจะมีน้องอยู่ด้วยใน ชื่อไหนก็ไม่รู้แต่ผมก็อยู่ในนั้นด้วยนะก็คือเป็นมิตรภาพที่ยืนยันว่าเราอะเราไม่ได้แบบเราไม่ได้เกลียดกัน เออเราไม่ได้ตีกันใครตีก็ช่างมัน วันหนึ่งเขาจะเข้าใจสิ่งที่ผมพยายามจะบอกแล้วก็ สื่อสาร ผมก็ทำเต็มที่แล้วนะ แล้วอะไรที่แบบไม่เข้าใจหรือเข้าใจผิดอยู่อะผม
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ